พี่น้องคะมาเบิ่งบรรยากาศ หลังจากที่ฝนตกลงมาอย่างแห้ง เป็นตานาลิโตนคักพุ่นนะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการเคลียร์พื้นที่บ่รู้ว่าฝนสิลงมาอีกบ่เนาะ ไม่รู้ว่าจะ อันนี้ได้ไหมแต่ที่แน่ๆคือ สนามก็เปียก สนามก็เปียก ทุกอย่างก็ จะ ไม่ สะดวกเท่าไหร่ นี่ก็คือ การต่อสู้ ของ ชาวหมอลำกับชาวยูทูบเบอร์ ที่จะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ก็คือฝน ลม เฮ็ดให้ ทุกคนเบิ่งทุกคน เปียกฝนมาเหยาะแม่แยะอยู่คน เป็นใดเป็นใด
ว่ามันพี่พงสิมาพี่พงบ่มาบ่ค่ะ
สิลงมาอีกบ่
บ่ได้มาได้มาแล้ว ผมจะเล่นเหรอวะดิ
ฝนหายแล้วนะคะฝนหายแล้ว นี่คือการ
ครับ
ต่อสู้ คือ
นี่ครับ
นี่บ่ปัดนะบ่
บ่แม่นบัตร
มันคืออะไร
เบิ่งซะก่อน
สติ๊กเกอร์ครับ
ปาดขอบคุณค่ะ
นั่น บ่ทันได้วางอีหยังอยู่กับเด้เรานี่ก็เลยโอ
อันนี้
้ย
สองอันคนนี้
เขาเอิ้นมาจากไหนบอกเนี่ย
ครับ
นั่นแหล้ว
นะครับ
เนี่ยที่ให้คุณยาเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไร
สติกเกอร์
ช่อง
ผม ของช่องเสี่ยเอ JO1 Official ครับผม
อ๋อเสียเอ็ม
เสี่ยเอ
เสียเอ
ครับผม
อ๋อ
เฮ็ดมาให้อีหลาแจก
นี่เด้อ
500ก็ใบผมก็เลยจิกไว้100ใบแล้วก็ให้อีห้ลาไป400 วังเว้นอีหลาก็แจกแล้ว
โอ อ๋อ เออ
ไอ้ผู้ใดที่ได้ อีหลาติดให้เด้
เอาบ่
เอออีหลาติดให้เด้
เอามาดีอาจจะติดให้ข่อยแน่สนะ
นี่
อ่า
โอ้ยอีหลาได้เป็นคนติดให้เพราะว่าไปรับ้กับมือ
โอ
เอาถ้า
เว้นนี่
อีหลา
สมมุติว่าไล่แนวตั้งแล้วถ้าอยากไล่แนวนอนนี่ได้บ่จ้ะ
ต้องขึ้นใหม่ครับขึ้นใหม่
ต้อง ขึ้นไหม
ต้องลบไม้ต้องออกซะก่อน
ลงก่อนครับ
นอนขั้นไรแล้วตั้งมันบ่ได้ทั่วเนาะมันได้หมุนกล้องดู
เดี๋ยวหนูให้ถึงชั่วโมงกันพี่ ยังไม่ถึงชั่วโมง ตั้งแต่ไล่แนวนอนใหม่
เอาเมื่อกี้นี่ข่อยไล่20 นาทีเท่านั้นเด้
แม่นบ่ค่ะ
แม่น
เมื่อคืนนี่ผมเป็นชั่วโมงไหนครับ เมื่อคืนนี่ผมพากันเฮ็ดบ่ได้เด้พากันนั่งอยู่นี่บักหลายหนึ่ง
บ่ เน็ตมันบ่อันนี้เน็ตมัน
ครับ เข้าแล้วก็เด้งออกเข้าเด้งออกอยู่หั่น
ถึงตอนนั้นคิดว่าตอนที่อันนี้
50 แล้วเดี๋ยวหนูถ่ายมันถึงชั่วโมงก่อน
ครับ
สิไล่ไหมบ่
จังจะไล่ใหม่แน่นอนค่ะ
ครับผม
อ่า
พี่พง Jo2 Official
อันนี้เฮ็ดคลิปดอกนี่
ติดงานครับ ตั้งใจไว้วันที่ 21 ไปโคราชแทนงานอาทิตย์
มาแล้วครับมาแล้วครับนั่นมาแล้วมาแล้วครับ
มาแล้วรถแห่เมื่อกี้นี่แมวล่าบ่ได้ไล่ซ้ำแม่นบ่
บอครับ
ไล่อยู่ค่ะไล่ได้ประโดน
ประมาณ น้อยหนึ่งน้อย
แม่นบ่
จาก
แม่นบ่
หนึ่งครับ
ฝนมาเพิ่นเลยเศร้า
ไปนั่งกินข้าวแหมเอ้าคือบ่ได้ยินเสียงแมวล่าหั่นดอก
เดี๋ยวกลับบ้านยังไง ไล่อยู่แป๊บนึงหลานฝนก็เลยมาค่ะ
โอ้ยฝนก็ได้ ก็จะแม่นบ่น่าสิตกแต่เช้าแล้วแลงมาแห้งเนาะ ตอนนี้รถแห่มาแล้วนะคะตอนนี้รถแห่เข้าแล้ว อ้าวคนตีเดี๋ยวค่อยไปโอ้ยดีจังเลย ได้หลายอย่างแท้เนาะได้ฮอด ทีมงาน JO1 JO2 เนี่ยค่อนข้างจะมีความคิด ครีเอทีฟ
ค่ะ
เยอะนะคะ เนาะเดี๋ยวมีสติกเกอร์
ฟังจากเสียงแล้วใช่ไหมรู้อ๋อการปฏิบัติเนี่ย
แมน
ย่ำกินข้าวแหงมวนเนี่ย
<laughs>
ผมบ่ได้มากินหรอกผมแค่แต่นอน ผมไป
มันกินอยู่นี่แหละแล้วเขาเจ้าบอกว่าอันแมวล่าเพิ่นสิไล่คุณยาเลยหนี
อยู่โฮมนี่แหละครับ
มัน วันนี้ก็เลยออกไปพุ่นน่ะอยู่โฮมพุ่น แมน ค่ะ เบิ่งความสามัคคีของ JO1 JO2 และสามความสู่ของหมอลำมาเด้อค่ะเด้อ มาเลยหมอลำก็สู้ หมอลำเพิ่นลำเขาต้องมาเด้อค่ะ
มาส่งพี่นนท์ด้วยค่ะขัดเสียดาลงมาส่งพี่นนท์
เดี๋ยว ผู้ใดก็แจกเมื่อกี้นี่ ผู้ใดเนาะแจกเมื่อกี้นี่เดี๋ยว จำหน้าเพิ่นบ่ได้แล้ว
รถแห่มาแล้วค่ะรถแห่มาแล้วค่ะรอแป๊บนึงเดี๋ยวจวดค่ะ
ถ้าเพื่อนว่าเป็น JO1 JO2 ขอให้เพื่อนได้ไหม
อะไรครับ
ไอ้สติกเกอร์เมื่อกี้ เพื่อนมาด้วยกัน ให้เพื่อนหน่อย
แม่นแม่ ฝากเนี่ยด้วยครับ
ให้เพื่อนหน่อย เขาไม่เป็น JO1 แต่เขาก็เชียร์เราอยู่คนเดียวค่ะคนเดียว โอ้
เฝ้าชาเด้อหนูสิบอกให้ปิดเครื่องชาเด้อ
แม่อ๋อย แม่อ๋อย ของดีสติกเกอร์
โอ้ยแม่
ของขลังติดหลังโทรศัพท์เห็นไหมของแม่เตี้ยเห็นไหม เห็นของแม่เตี้ยไหมเพิ่นแจก ติด อันนี้อีหลา อันนี้แล้วอีหลาจับบายแล้วแบ่งออกมา ติดหลังโทรศัพท์อย่างนี้
แจกเมื่อผมมาเลยนี่ค่ะ
เวลาไปถ่ายเขาจะได้รู้ว่าเราเป็นทีมเดียวกัน
ฝนตกทั่วประเทศเลยช่วงนี้จะออกพรรษาแล้วอีกไม่กี่วันค่ะบ่ตกค่ะไปแล้วค่ะเจวดครับจวด รถแห่ขึ้นเลยค่ะรอแป๊บนึงค่ะเต้ยเต้ยเต้ย รถแห่สิขึ้นเอาเพิ่นอ่าน
โอ้บ่
<laughs>
อ่านของเพิ่นเพิ่นบอกให้ช่วยจวดให้ข่อยเต้ยอยู่เนี่ย ฝนซอแล้วค่ะรอจวดค่ะ ที่เราเขาคิดดูค่ะว่าอยากจวดจวดจวดโตมีนะที่จะจวดยังเดี๋ยว
ป๊า ดเสี่ยจอน เสี่ยจอนแล้วคือคักแท้เนาะ
โอ้ยโอ้ยสายไฟค่ะสายไฟเยอะค่ะ
ความมวลความซื่น
ยูทูบเบอร์เฒ่ามาทั้งพี่เด้อ
<laughs>
ยูทูบเบอร์สว
โอ้ยยังออกไม่ไกลอยู่ดอก
อย่าไปแล่นน้ำเล็กน้อยเขามันจะเป็นแนวเงิน
โอ้
สิได้หนีดอกเด้อครับเด้อ
<chuckles>
อยากเที่ยวออกไปทางเงินก่อนค่ะ
ดูแลให้ไม่ใช่แสงนะเนี่ย
มาแล้วค่ะ
พอดีเฒ่าแต่โตใจน้ำไตใจยังหนุ่มอยู่แหม
นั่นละเป็นห่วง
<laughs> เฒ่าแต่แขวแหม <chuckles> ตอนนี้กำลังตุ้มกันนะคะยูทูบเบอร์กำลังโฮมตุ้มกัน น่ารักมากเลย JO1 JO2 Official นะฮักแห้ง เป็นเหมือนเป็น เอิ้นว่าเป็นสาวกกันก็ได้เนาะค่ะเนาะเป็นสาวกซึ่งกันและกันน่าฮักหลายสามัคคีกันโอ้ยสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลย นี่คือบรรยากาศนะคะเด้อบรรยากาศ ทั่วไปนะคะ อีหลาน้อยสิขึ้น อีหลาน้อยสิขึ้นรถแห่บ่เนี่ย อีหลาน้อยสินี่รถแห่บ่
ที่หลาน้อยสิน่าจะบ่ฮู้คือกันค่ะรอรุ่นค่ะรอรุ่นค่ะพี่น้องรอรุ่นค่ะ
แต่ ก็บ่อยากให้อันนี้ดอกยันอันนี้น้องน้องอ่อนแรงอยู่อยากให้ขึ้นมันใหญ่รถเนาะ
ค่ะ เที่ยวก่อนน้องขึ้นไทยรถแห่
นั่นล่ะมื้อนี้สิขึ้นไหวบ่หลัง
คุณอภิเดช สวัสดีค่ะ คุณนะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณยายนะคะ สวัสดีค่ะ